สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เราอยู่กับให้เงินทำงานใน อี พี ที่ สามสิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องอัปเดตอย่างนี้นิดนึงครับว่าหลังจากนี้นะครับตัวให้เงินทำงานรัฐโลโบจะพาฉันรวยนะครับรวมถึงจิตตาเวลด้วยนะครับจะเป็นการอัปเดตแค่เดือนละหนึ่งครั้งนะครับจะไม่ทำในทุกๆสอง เอ่อ สองครั้งต่อเดือนแล้วนะครับจะเป็นหนึ่งเดือนครั้งเท่านั้นนะครับก็มาติดตามกันได้ในช่วงต้นเดือนนะครับเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนเราจะมีอัปเดตในส่วนของพอร์ตการลงทุนของเรากันนะครับแต่ชดเชยครับชดเชยการที่เราอัปเดตน้อยลงแต่เราจะไปเพิ่มช่องทางการลงทุนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอีกหลายๆตัวครับทั้งกองทุนรวมทั้งหุ้นเดี๋ยวเราจะมีพอร์ตการลงทุนในรูปแบบต่างๆเพิ่มมากขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับก็บอกไว้ก่อนครับเราจะได้เข้าใจกันนะว่าหลังจากนี้จะมีการลงทุนที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นรวมถึงผมเองอยากจะทำไลฟ์ให้มากขึ้นด้วยนะครับก็ใครอยากฟังในเรื่องไหนอย่างไรก็คอมเมนต์บอกข้างล่างแล้วกันนะครับก่อนดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับก็ติดตามกันนิดนึงเนาะก็จะได้ไปสู่ สองแสน sub กันนะครับโอเคเริ่มต้นครับการลงทุนนะครับในส่วนของพอร์ตเงินทำงานยังเหมือนเดิมนะครับพอร์ตการลงทุนในปีนี้นะครับก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับก็เป้าหมายการลงทุนยังอยู่ที่หนึ่งล้านบาทก็ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับเหลืออีกนิดหน่อยก็ไปถึงอยู่แล้วนะครับส่วนของปันผลปีนี้เราได้มาหมื่นกว่าบาทนะครับจาก หกหมื่น ที่เราตั้งใจไว้ก็อย่างที่บอกครับว่ามันไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวเมื่อไหร่ที่เรามีสักหนึ่งล้านนะครับแล้วปันผลเฉลี่ยต่อปีเนี่ยประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราก็จะมีประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น แล้วล่ะนะครับก็จะค่อยๆขยับเข้าใกล้กับเป้าหมายที่เราต้องการไว้นะครับหลังจากนั้นเรามาดูกันครับว่าพอร์ตการลงทุนของเรานะครับจะเป็นยังไงนะครับแต่ในธุรกรรมของเดือนมิถุนายนทั้งทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสามสิบมิถุนายนสิ่งที่ต้องบอกคือไม่ได้ทำอะไรเลยครับ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่นิดเดียวนะครับผมใช้เวลากับการทำอย่างอื่นหมดเลยนะครับโดยที่พอร์ตการลงทุนนี้ไม่ได้ไปแตะไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปทำอะไรเลยเพราะนั้นเงินลงทุนเราเท่าเดิมนะครับเราก็มีการเฝ้าดูช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าโควิด สิบเก้า หนักเนาะนะครับลำบากมากในหลายๆธุรกิจนะครับเราจะเห็นได้จากบริษัทจดทะเบียนหลากหลายบริษัทเนี่ยไม่ปันผลนะครับหลากหลายธุรกิจถือว่าค่อนข้างลำบากนะครับถ้าเกิดเรามองไปในตลาดแบบทั่วไปเรามองไปที่วันที่ผมเดินสยามสแควร์เงี้ยนะครับเราจะเห็นได้ว่า ร้านต่างๆปิดไปค่อนข้างเยอะนะครับธุรกิจที่เป็นอาหารโรงแรมสายการบินยังหนักอยู่เหมือนเดิมนะครับในกลุ่มที่ยังพอไปได้คือกลุ่มของบริโภคคือกลุ่มของการที่แต่ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ดีมากนักนะครับเท่าที่ผมทราบคือ คือสินค้าบางสินค้าเนี่ยขายไม่ได้เลยนะครับจำเป็นต้องลดการผลิตนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่มันเกิดขึ้นกระทบจากการที่มีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นมา แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะเติบโตในช่วงที่ผ่านมาครับคือกลุ่มของ healthcare หรือกลุ่มของ ด้านของสุขภาพอาจจะมาจากการที่ ในส่วนของวัคซีนมีการเอาเข้ามาด้วยเองด้วยใช่ไหมครับก็เราต้องลุ้นกันอีกอะนะครับวัคซีนทางเลือกจริงๆมันไม่ควรเป็นทางเลือกถูกไหมครับวัคซีนทุกอันมันควรจะเป็นเรียกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเราควรจะได้รับเข้ามาแต่วันนี้พอบริษัทเอกชนต่างๆเนี่ยนะครับเขามีการเอาวัคซีนเข้ามามันเลยมีการปรับตัวสูงขึ้นของราคาของหุ้นด้วยนะครับในอีกหลายๆธุรกิจนะครับที่ได้รับผลกระทบเชิงบวกในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นเรื่องของระเบิดและไฟไหม้ เอ่อเขาบอกว่ามันเป็นข่าวระยะสั้นนะครับว่าธุรกิจที่เป็นการก่อสร้างสร้างบ้านนะครับหรือการปรับปรุงบ้านไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่าเป็น ลงทุนในกลุ่มของการพัฒนาบ้านนะครับหรือว่าการที่เป็นวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้นะครับมันมีช่วงที่ปรับตัวสูงขึ้นมาจากเหตุการณ์ดังกล่าวแต่แต่ผมมองว่ามันเป็นระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับก็ได้ติดตามข่าวอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้ขยับพอร์ตอะไรนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวมาดูอัปเดตในเดือนหน้ากันว่ามันมีอะไรบ้างซึ่งจริงๆในเดือนหน้าก็คือในวันที่ผมอัปเดตคลิปเนี่ยก็มีการลงทุนเพิ่มเติมแล้วแหละรอติดตามใน อี พี หน้าในเดือนหน้านะครับโอเคทีนี้พอร์ตให้เงินทำงานหน้าตาอัปเดตล่าสุดเนี่ยในสิ้นเดือนมิถุนายนวันที่สามสิบเป็นยังไงกันบ้างนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเงินสดเนี่ยเท่าเดิมแหละมีแสนกว่าบาทนะครับในส่วนของกองทุนรวมกองทุนรวมเนี่ยเรามีการแบ่งการลงทุนหลักๆคืออสังหาริมทรัพย์กับหุ้น ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมไม่ได้ยุ่งเหมือนเดิมนะครับผมยังถืออยู่ ในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมบอกว่าอสังหาที่เป็นต่างประเทศตัว Principal iProp เนี่ยค่อนข้างปรับตัวสูงขึ้นมาเยอะแล้วนะนะครับแล้วก็ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ในส่วนของ แอล เอช ที Prop ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ไทยอันนี้ต้องบอกว่ายังไม่เข้ายังไม่เข้าตานะครับยังไม่เข้าแก๊ปเท่าไหร่แต่อย่างที่บอกว่าทำไมผมยังลงทุนอยู่ล่ะทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ดีมากนักนะครับในมุมมองของหลายๆคนผมมองว่าเอ้ยถ้าเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทยอยสะสมเพิ่มเติมด้วยนะเอาจริงๆผมรู้สึกว่าเดี๋ยววันหนึ่งกันก็ต้องกลับมานะครับในการวัฏจักรของอสังหาริมทรัพย์มันมีอยู่แล้วนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าเอ่อพอโควิดมาเนี่ยการจ้างบริษัทก็ไปอยู่ในในในแบบตึกอาคารน้อยลงนะครับสินทรัพย์ที่อยู่ในห้างต่างๆก็ปิดมากขึ้นเพราะว่าทนต่อค่าจ้างค่าค่าเช่าเนาะไม่ใช่ค่าจ้างค่าเช่าไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันได้รับผลกระทบอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ที่โควิด สิบเก้า จบไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีแรงกลับมาอย่างมหาศาลนะครับก็เราก็อาจจะใช้เวลานี้ในการสะสมนะครับสะสมของถูกในอนาคตแต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกทั้งหมดเนาะผมอาจจะพูดผิดบ้างผมอาจจะไม่รู้อนาคตบ้างแต่มันเป็นการวิเคราะห์ในมุมของผมละกันนะครับแต่ในส่วนของอสังหาต่างประเทศมันยังดีอยู่เพราะว่ามันมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็น Data Center ไม่ว่าจะเป็นงานที่จัดงานศพที่จัดงานแต่งการเก็บแก๊สการเก็บไม้การเก็บน้ำมันมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับเพราะนั้นความหลากหลายมันมากกว่าในไทยเยอะนะครับสัดส่วนของกองทุนรวมอสังหายังอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็ค่อนข้างถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของกองทุนรวมที่เป็น หุ้นบ้าง กองทุนรวมในหุ้นเนี่ยผมมีทั้งไทยและต่างประเทศ แต่ส่วนใหญ่ถ้าทุกคนเห็นจะเห็นว่าผมใช้ดัชนีค่อนข้างเยอะ หลายคนถามว่าทำไมถึงไม่เลือก Active Fund ล่ะเออผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสนะครับมานั่งรีวิวพอร์ตบ่อยๆ สิ่งที่ผมคิดก็คือว่าพอผมใช้ Active Fund เนี่ยสิ่งที่ผมต้องยอมรับคือผมต้องไว้ใจผู้จัดการกองทุนนะครับซึ่งเขาเก่งแหละผมไม่เถียงเพราะเขาเก่งกว่าเราแน่นอนนะครับแต่สิ่งหนึ่งคือผมมองว่ามันมีเรื่องของ emotion หรืออารมณ์มาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจ บางทีมันมี bias หรือว่ามันมีแบบเราชอบบริษัทนี้มากกว่า เราไม่ชอบภูมิภาคนี้ แล้วมันไม่ถูกจัดสรรเข้ามา ผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งตรงนั้นเนี่ยเราควบคุมได้ โดยการที่เราเลือกดัชนีที่ที่เราอยากลง ที่เรามันมีกฎเกณฑ์ชัดเจนว่าตัวไหนจะเข้าดัชนีตัวไหนจะออกนะครับอย่างเช่น set ห้าสิบ แต่พอถ้ามันเป็นแบบกองทุนรวม Active หุ้นไทย มันเกิดการ bias ได้ว่าเราชอบบริษัทนี้ไม่ชอบบริษัทนี้นะครับเราชอบผู้บริหารคนนั้นไม่ชอบคนนี้ ตัวนี้ปันผลน้อยตัวนี้ปันผลเยอะมันมันเกิดการ bias ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะชอบตรงนี้มากกว่า แต่แล้วแต่คนนะครับ บางคนมองว่า Active Fund ก็เป็นอะไรที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า อันนี้แล้วแต่นะครับก็ที่เห็นก็จะมีตัวของจีนนะครับเราก็มีของภาพหุ้นโลกนะครับเราก็มีของเอเชีย ซึ่งหลังจากนี้ก็คงมีการลงทุนอะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็อยู่ในสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังถือว่าน้อยนะครับเดี๋ยวนี้ถือว่าใช้กองทุนรวมแต่จริงๆกองทุนรวมภาพรวมก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับ ตัวที่ถัดไปก็คือตัวหุ้นรายตัวนะครับหุ้นรายตัวเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดตอนนี้ห้าหุ้นนะครับซึ่ง จริงๆนี่มันคือแค่ในพอร์ตให้เงินทำงานนะครับสิ่งที่เห็นชัดๆเลยคือปรับตัวสูงขึ้นหลายตัวมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้างอย่างที่บอกไปหรือกลุ่มโรงพยาบาลค้าปลีกก็เหมือนกันนะครับแต่สาธารณูปโภคอาจจะไม่ได้โตมากนักซึ่งเป็น character ของเขาอยู่แล้วนะครับส่วนทางด่วน <laughs> อย่างที่บอกไปครับขายไม่ทันในวันแรกลืมนะครับลืมตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ยังติดดอยอยู่นะครับทุกคนรู้ดีราคาเปิดมาเท่าไหร่ราคาวันนี้เท่าไหร่นะครับก็ภาพรวมจะเป็นแบบนี้ส่วนอันนึงที่เราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือในส่วนของทองคำเมื่อเดือนที่แล้วทองคำอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน แต่พอมาเดือนนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กว่าๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตลาดหุ้นเริ่มเกิดการฟื้นตัวนะครับเราเริ่มเห็นวัฏจักรของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจบ้างเนื่องจากว่าในหลายๆภูมิภาคหลายๆประเทศวัคซีนได้แพร่กระจายเรียกว่าได้ได้จะเรียกแพร่กระจายเหมือนโควิดเลยไม่ใช่เนาะเรียกว่ากระจายวัคซีนเนี่ยทั่วถึงนะครับทำให้ หลายๆธุรกิจเนี่ยเขาเริ่มกลับมาได้หลายๆอุตสาหกรรมเริ่มกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแต่กับบ้านเรายังไม่ใช่บ้านเราตัวเลขที่สูงขึ้นมันคือผู้ติดเชื้อนะครับเพราะนั้นเนี่ยทองคำในหลายประเทศเริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะครับเลยเป็นในทิศทางที่ดีว่าวัฏจักรของของเอ่อโทษที ภาพตลาดรวมของหุ้นเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมันเลยทำให้ทองคำที่มันเป็น safe haven เนี่ยลงมานะครับปรับตัวลดลงมาเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มันสะท้อนออกมาจากสิ่งที่เราเห็นนะครับรวมแล้วพอร์ตนะครับณสิ้นเดือนก็ แปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับก็ ภาพรวมที่ออกมานะครับก็กำไรออกมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่าในเดือนที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้กำไรเยอะแต่ก็ยังถือว่ากำไรอยู่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับ benchmark ในเดือนนี้ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับทำให้เราเนี่ยมีส่วนต่างที่ชนะ benchmark อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่ารักษา รักษาหน้าใช่ป่ะยังถือว่ารักษาได้อยู่อย่างดีนะครับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมานะครับหกเดือนที่ผ่านมา แปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับพอร์ตให้เงินทำงานส่วนถ้าเป็นตัว benchmark ทำได้ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าหนีกันไม่มากนะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่มากนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ตั้งแต่ต้นปี มันได้ ยี่สิบแปดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับพอร์ตให้เงินทำงานแต่ benchmark ทำได้ ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีความแตกต่างค่อนข้างสูง เพราะอย่างที่บอกครับ Key Success ของพอร์ตให้เงินทำงานคือเรามีการทำไฮบริดนะครับเรา dca ก็คือเราเติมเงินเรื่อยๆแต่เราก็มีการไม่ได้เติมเงินแบบถาวรแบบนิ่งๆอ่ะทุกๆวันที่สิบห้าทุกๆวันที่หนึ่งมันจะไม่เหมือน robo นะครับแต่เรามีการเติมโดยที่เรามีการจับจังหวะของตลาดด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นการ balance เนาะเป็นเป็นไฮบริดแบบสองอย่างแล้วพอร์ตตัวนี้ผมมีทั้งปันผลแล้วก็มีทั้งเติบโตมันเลยทำให้เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครที่เลือกปันผลเยอะๆเนี่ยการเติบโตของพอร์ตเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อาจจะน้อยกว่าแต่เขาก็จะได้เงินสดที่เยอะกว่านะครับเพราะนั้นเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันในจุดนี้ด้วยนะครับ ในรวมภาพรวมของการเปรียบเทียบ benchmark นะครับจะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยภาพรวมเนี่ย <laughs> เรียกว่า underperform เยอะนะนะครับในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ในไทยเนี่ยค่อนข้าง in line ไปพร้อมกับดัชนีแต่ในส่วนของตัว iProp เนี่ยปรับตัวน้อยกว่านะสูงได้บวกมา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยกว่าแต่ก็ยังโตขึ้นมานะครับเอ่อ set ห้าสิบเทียบกับเซ็ต <laughs> เหมือนเดิมเลยอะนะครับอย่างที่บอกไปในช่วงก่อนหน้านี้ว่าเฮ้ยพอปรับตัวออกมาแล้วทำไมมันดู มันดูแพ้เซ็ตอะนะครับยังแอบมีแวบเลยว่าไปซื้อเซ็ตดีกว่าไหมถ้าอย่างนั้นนะครับส่วนของหุ้นต่างประเทศภาพรวมของตัวดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ เอ ซี ดับเบิลยู ไอ คือหุ้นโลกนะครับต้องบอกว่า เค โอ เอ็กซ์ เนี่ยค่อนข้างที่จะไปในภาพเดียวกันนะครับแต่จีน กับเอเชียซึ่งเอเชียก็มีจีนอยู่ในนั้นนะครับมันเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจีนปรับตัวลดลงเยอะมากนะครับจากเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะสงครามการค้าที่ยังคงอยู่นะครับเรื่องของภาษีที่มีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็เรื่องของกำแพงหลายๆกำแพงที่จีนอาจจะถูกเรียกได้ว่ามีการขยายไปต่างประเทศแต่หลายๆคนไม่เห็นด้วยนะครับเพราะนั้นก็จะมีปัญหาตรงนี้อยู่ด้วยส่วนหุ้นนะครับเราเทียบกับดัชนีก็คือ เซ็ต ที ไอ Total Return Index คือรวมปันผลไปแล้วเนี่ยณวันนี้มีสองตัวที่ปรับตัวขึ้นมาเยอะก็คือวัสดุก่อสร้างกับโรงพยาบาลอย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปนะครับแต่อีกสามตัวถือว่าแพ้นิดหน่อยนะครับก็ยังอยู่ในจุดที่ไม่ไม่ได้แบบว่าดูดูดีมากนักถ้าเทียบกับดัชนีนะครับส่วนของทองคำนะครับอาจจะชนะด้วยเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินนะครับทำให้ภาพรวมของพอร์ตเนี่ยก็ยังอยู่ในจุดที่เราโอเคนะครับเรารับได้ แผนการลงทุนครึ่งปีหลังนะครับจริงๆเหมือนกับตอนปีที่แล้วเลยกองทุนรวมเนี่ยจริงๆผมเน้นการเติบโตนะจะเห็นได้ว่ากองทุนรวมผมไม่ค่อยเน้นการปันผลเท่าไหร่แต่หุ้นเนี่ยผมเน้นเรื่องของการปันผลนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีการเก็งกำไรกันบ้างเนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการถือยาวๆมากนักถ้าผมพูดตรงๆเนาะแต่มันเหมาะกับการที่เราอาจจะต้องจับจังหวะการลงทุนบ้างนะครับเราอาจจะจับจังหวะแล้วก็อาจจะต้องมีการพิจารณาในเรื่องของการเข้าซื้อในบางจุดเรามีการขายทำกำไรในบางจุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในภาพรวมของการแผนการลงทุนเนี่ยจะเป็นกองทุนรวมที่เน้นเติบโตส่วนหุ้นอาจจะมีทั้งปันผลที่ถืออยู่แล้วเราก็มีการเก็งกำไรของตัวราคาของค่าหุ้นด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อเอา capital gain ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ที่เราจะทำหลังจากนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพอร์ตให้เงินทำงานใครที่ลงทุนใกล้เคียงกันใครที่ลงทุนตามลองแชร์ได้ว่าตัวเองเนี่ยกำไรจากการลงทุนแบบนี้ไหมการทำแบบไฮบริดแบบนี้ทำให้เราสามารถบริหารจัดการพอร์ตได้ดีกว่าหรือเปล่านะครับกับอีกหนึ่งคำถามที่อยากรู้ครับเพื่อนๆชอบกองทุนที่เป็นแบบ Active Fund หรือ Passive Fund มากกว่ากันลองคอมเมนต์แล้วบอกเหตุผลกันนิดหนึ่งนะครับยังไงคลิปนี้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามในตัวพอร์ตให้เงินทำงานในเดือนหน้าเราจะมาดูกันว่าลงทุนอะไรเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ